เอามาดูคิดถึงก็มาทีเดียว คนธรรมนัส
ค่ะ
เอาเมื่อไหร่พี่นัทจะว่างเนี่ย ฮะ
รออยู่เลยค่ะอยากฟัง <chuckles>
ถามอยู่เนี่ยไปหาเสียงกันที่ไหนเนี่ย พรรคอื่นเขาคึกคักอ๋อมีเดี๋ยวมี เอาก่อน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกนัสทนได้ไม่ทำใครก่อน แต่ขู่พรรคการเมืองที่เล่นงานกล้าธรรมไม่เลิกระวังสวนกลับแล้วจะหนาว พี่นัทบอกมีแผลกันทุกพรรคนะ <laughs> ไหนเป็นยังไง
ก็พูดถึงเรื่องเปิดเวที ปราศัยหาเสียงเนี่ยนะคะร้อยเอกธรรมนัสประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมบอกว่าพรรคจะเปิด 17 เวทีใหญ่หาเสียงทั่วทุกภาคของประเทศ โดยจะดูเป็นกลุ่มจังหวัดตามการแบ่งบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงมหาดไทยก็ไล่ไปเลยภาคเหนือเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนจะจัด1เวทีแพร่น่านพะเยา1เวทีค่ะ
กรุงเทพก็มี
จะมีเวทีใหญ่ที่กรุงเทพด้วย
เพราะกรุงเทพเนี่ยมอบหมายคุณปิ๊กปวีณาหงสกุล ผู้ฉบับบัญชีรายชื่อกล้าธรรมดูแล ส่วนคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพประธานยุทธศาสตร์ดูแลอีสาน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีนโยบายช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งไม่ทำหรอก กำหนดนโยบายแล้วทำไมแล้วถ้าทำไม่ได้มันจะเสียมากกว่า เราไล่อะไรเนี่ยไหนดูซิ
บอกอยู่ในรัฐบาลตั้งแต่ปี 62 เห็นอะไรมาเยอะเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้บริหารเห็นนโยบายที่เป็นการให้ความหวังพี่น้องประชาชน
แล้ว
ทำไม่ได้มันจะเสียค่ะ
ผลนิด้าสงขลา พรรคกล้าธรรมนี่เขาเอาภาคใต้นะ
ค่ะ
คุณธรรมนัสบอกอันนี้ไม่ติดเลยใช่ไหมบอกว่ายังไง
บอกว่าตนชอบทำอะไรที่แหกผลโพลมาโดยตลอดมียุทธศาสตร์ของตนเอง
ขณะที่พรรคกล้าธรรมนะ ผมลงพื้นที่สงขลาที่มีปัญหาเสียงตอบรับดี ไม่สนหรอกเรื่องโพล มั่นใจใช่ไหมจะปักธงภาคใต้ได้ เราทำการเมือง เรารู้จะทำยุทธศาสตร์อย่างไรไม่ขายฝัน และยังพูดถึงประเด็นซึ่งเดี๋ยวจะว่าต่อ มีอะไร นักข่าวถามว่าถ้ายังถูกโจมตีเนี่ย จะหยิบข้อมูลไปตอบโต้เมื่อไหร่ หนักเลยก็คงจะเป็นพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ถูกไหม พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนเป็นคนตัดสิน พรรคภูมิใจไทยบอกกระบวนการยังไม่ถึงที่สุด <laughs> คุณธรรมนัสตอบคำถาม ถ้าทางอยู่โจมตีอยู่เนี่ย ใครไม่ทำผมก่อนผมไม่ทำ แต่ถ้าใครทำผมก่อนก็อย่างที่พี่น้องเห็น ไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม ถ้าเล่นกล้าทำมากก็สวนกลับ แล้วท่านจะหนาว หนาวทำไม มีแผลทุกพรรค <laughs>
เราก็มีทีมกฎหมายคอยดูแลเขาอยู่ นะครับก็โปรเซสอะไรก็ตามที่ถูกละเมิดก็ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเราจะไม่ทำอะไรที่เป็นการโต้ตอบที่เสียหาย
ก็คือตอนนี้ฝ่ายกระบวนการยุติธรรม
คือก็ฟังจากผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็ฟังจากเช้ารายการที่ สื่อนำเสนอแล้วก็ มันก็เป็นไปตามสื่อนะครับนั่นก็บอกให้น้องให้ใจเย็นๆนะครับอย่าไปโต้ตอบอะไรนะครับหลายๆเรื่องนะครับที่ ผมสั่งให้ลูกพรรคไม่โต้ตอบอะไรนะครับ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ประเด็นสังคมให้ความสนใจแต่ข้อเท็จจริงนี้ ผมว่าตัวผมรู้ดีที่สุดนะครับได้อย่าปล่อยอย่าทำกันเกินไปจนผมหมดความอดทนแล้วผมตอบกลับแล้วมันจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะครับไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เป็นสื่อเป็นเรื่องในที่สื่อให้ความสนใจในเวลานี้
แปลว่ากรณีของนนทบุรีนี่คือให้ทนายความหรือให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความดำเนินตามกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ
เรามีวอลลุ่มของเราอยู่แล้วนะครับเรามีทีมทนาย
นอกจากในเขตนี้มันมีเขตอื่นอีกไหมคะในส่วนของพรรคกล้าธรรมที่โดนแบบ
มันก็มีหลายเรื่องที่ผู้สมัครของพรรคบางพรรคพยายามจะนำเสนอสื่อ นะครับในหลายๆเรื่องซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมรู้ดีที่สุดในแต่ละเรื่องนะครับ มันอยู่ที่ ถ้าเราหมดความอดทน หรือจะเป็นโต้ตอบแล้วท่านจะเสียแต่ผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับไม่อยากให้บรรยากาศทางการเมือง มันดูแล้วมันทำให้เกิดประชาชนเบื่อหน่าย
ควร เอาเวลาพูดเรียบจังเนื้อหาบอกเดี๋ยวจะหนาว คือเมื่อวานนี้มันเกิดเรื่องนนทบุรี เป็นประเด็นที่คุณากรมั่นนทีไร ผู้สมัครนนทบุรีพรรคกล้าธรรม แต่เป็นอดีตสสนนทบุรีพรรคประชาชนที่พรรคเปลี่ยนตัว
ค่ะ
คือไม่ส่ง คุณคุณากร โพสต์เฟซ และระบุว่า อันในฐานะนักการเมืองรุ่นพี่อันนี้เป็นอดีตสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วพรรคไม่ส่ง ตกลงไปลงกล้าธรรม
ไปอยู่กับกล้าธรรมค่ะ
โอ้โหลงตรงกันข้ามเลยนี่ แล้วก็บอกว่า ผู้สมัครสสควรอบรมดูแลลูกทีมให้ดี ไม่ใช่อารมณ์กับผู้สมัครสสคนอื่นกลางตลาดสด ผมก็มาจากพรรคการเมืองพรรคนั้น ยังเคารพและรักพรรคที่จากมาอย่างมีเหตุผล คนเล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์อย่าดูถูกกันอย่ามาข่มเหง พรุ่งนี้เช้าหมายถึงวันนี้
ค่ะ
จะไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ผมคนบางใหญ่ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบที่พี่บางใหญ่ คุณคุณากรจำได้ใช่ไหมคุณไว้อะ ทนายไว้อะที่พรรคประชาชนเขาเปลี่ยนตัวไง
จำได้จำได้ค่ะ ใช่ไม่ได้ลงอะนะคะ
โดยเจ้าตัวระบุว่า มีลูกทีมช่วยหาเสียงต่างพรรคคนหนึ่ง โชว์นิ้วกลางให้ และทำท่ายิงปืนใส่ตัวเอง ต่อหน้าพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายในตลาด พอเกิดเหตุการณ์ผมเดินเข้าไปหาผู้สมัครต่างพรรคนั้นซึ่งก็หมายถึงพรรคประชาชนนั่นแหละ
ค่ะก็ไปแจ้งบอกให้ทราบถึงพฤติกรรมของผู้ช่วยหาเสียงคนนี้แต่ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ถูกผู้ช่วยหาเสียงคนนี้เข้ามาผลักอกผมอีกผมก็ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ลงบันทึกดำเนินคดีในวันนี้
ฐานข่มขู่และพยายามทำร้ายร่างกายมีหลักฐานเป็นภาพ ทีมงานผู้ช่วยหาเสียงของผมบันทึกเอาไว้อย่างชัดเจน ตั้งแต่กรณีอะไรนะ ให้อะไร โชว์นิ้วกลาง
ค่ะ
โชว์นิ้วกลางนิ้วเดียวใช่ไหม
นี่ค่ะ
กับกรณีทำท่ายิงปืนเหรอ
ใช่ค่ะ
ล่าสุด พี่นัทคุณธรรมนัสหัวหน้าพรรคบอกไม่ได้ ไม่ได้ ขณะที่พรรคประชาชน เห็นทางด้านของรองโฆษกพรรคคุณเพชรกรุณพล ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมกับหนังสือ ยืนยันนะครับว่ายอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ตัวหนังสือของผู้สมัครรับเลือกตั้งนนทบุรีเขต 6 พรรคประชาชน ชื่อสุทัศน์มีสิริ ได้เผยแพร่หนังสือชี้แจงไปที่พรรค โดยระบุนะครับ ข้าพเจ้านายสุทัศน์มีสิริ ผู้สมัครสสนนทบุรีเขต 6 ขอชี้แจงตั้งแต่ข้อที่ 1 สถานะของบุคคลที่ปรากฏในคลิป ชื่อธีรธรหรือมาร์ค ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงที่จดทะเบียนตามกฎหมายเป็นเพียง
อาสาสมัครที่ขอเข้ามาช่วยงานช่วงวันแรกนะคะโดยอาสาสมัครที่ผ่านการแนะนำจากคนในพื้นที่ข้าพเจ้าได้ให้เข้ามาทดลองช่วยงานเนื่องจากเห็นว่ามีความตั้งใจโดยไม่ได้มีการตรวจประวัติเชิงลึกก่อนหน้าเนื่องจากเห็นว่าเป็นอาสาสมัครชั่วคราว 2. การยืนยันนโยบายของพรรคและการสั่งการข้าพเจ้าขอยืนยันด้วยเกียรติว่าไม่ได้มีการสั่งการสนับสนุนหรือเพิกเฉยต่อพฤติกรรมดังกล่าวข้าพเจ้ามีนโยบายให้ทีมงานและอาสาสมัครทุกคนหาเสียงด้วยความสุภาพให้เกียรติคู่แข่งและยึดมั่นในวิถีทางประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์
พฤติกรรมใดส่วนบุคคลข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย แต่ตั้งข้อสังเกตเหตุการณ์มีข้อพิรุธจากการตรวจสอบเหตุการณ์ข้าพเจ้าพบความผิดปกติหลายประการ ที่นำไปสู่ข้อสงสัยอาจเป็นการจัดฉากหรือยั่วยุเพื่อดิสเครดิตทางการเมือง ล่วงรู้แผนการเดินหาเสียงแผนเข้าตลาดชุมพลเป็นข้อมูลในพรรคคู่กรณีปรากฏตัวในจุดเวลาเดียวกันอย่างประจวบเหมาะ 2
เตรียมการบันทึกภาพค่ะมีการตั้งกล้องดักรออยู่ในมุมที่ชัดเจนและมีการแพนกล้องติดตามมาร์กอย่างจงใจตั้งแต่เริ่มต้น
มาร์คนี่คือคนที่เป็นอาสาใช่ไหม
ค่ะ
ข้อที่3
พฤติกรรมที่ผิดวิสัยอาสาสมัครบุคคลดังกล่าวมีความพยายามมารอทีมงานนานกว่า5ชั่วโมงคือช่วง10 โมงเช้ากับ 3 โมงครึ่งอะค่ะ
ขณะที่ คือพยายามจะชี้แจงแต่รองโฆษกพรรคเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนี่บอก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีอาสาสมัครของผู้สมัครสสประชาชนแสดงกริยาไร้มารยาทต่อผู้สมัครสสพรรคกล้าธรรมนั้น ทางพรรค รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง หายไปแล้ว รู้สึกเสียใจและขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีข้อแก้ตัว
และขอนำข้อผิดพลาดในการรับอาสาสมัครที่มาช่วยงานในการเลือกตั้งนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอนำคำชี้แจงของผู้สมัครสสจากพรรคประชาชน มาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำด้วยครับ